ชนชั้นนำที่เห็นแก่ตัวคือความมืดมัวของอนาคตชาติไทย การเลือกตั้งที่ถูกบิดเบือนคือการสร้างประชาธิปไตยจอมปลอมที่ปิดกั้นเสียงแท้จริงของประชาชน รัฐประหารไม่ได้แก้ปัญหาแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายโครงสร้างประชาธิปไตยอย่างถาวร การโฆษณาชวนเชื่อที่ฉาบด้วยคำว่า ความสงบ คืออาวุธที่ใช้ลบล้างความจริงและสร้างภาพลวงตา การศึกษาที่ถูกควบคุมเพื่อปิดกั้นความคิดวิพากษ์วิจารณ์ เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเผด็จการ เมื่อประชาชนถูกปิดหูปิดตาประเทศก็ถูกฉุดรั้งด้วยความไม่รู้และความกลัวที่ถูกปลูกฝัง การคอร์รัปชันไม่ใช่แค่การโกงเงิน แต่คือการปล้นอนาคตของประเทศทั้งประเทศ การทำลายการศึกษาเพื่อรักษาอำนาจ คือการทำลายโอกาสของชาติในการก้าวข้ามความล้าหลัง เสียงประชาชนที่ถูกกดทับคือระเบิดเวลาที่รอวันปลดปล่อยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง รัฐประหารไม่ใช่ทางออกของปัญหาแต่มันคือปัญหาที่สร้างซ้ำในรูปแบบเดิม เมื่อการคอร์รัปชันกลายเป็นเรื่องธรรมดา ความยุติธรรมก็ถูกซื้อขายเหมือนสินค้าในตลาดมืด